มีไหมไม่ให้ <laughs> นะคะเป็นไงบ้างเดี๋ยวฝากทักทายนิดนึงว่าปกติได้มาเที่ยวภูเก็ตบ่อยไหมคะ
ปกติค่อนข้างมาบ่อยพอสมควรครับผมแต่ช่วงหลังนี่อาจจะ
มาเที่ยวหรือมาทำงานเอ่ย
มาเที่ยวบ้างมาทำงานบ้างนะครับ
เอาสลับกันไปนะคะก็ละครเมื่อคืนนะคะจบอย่างสวยงาม
ใช่ครับผม เมื่อคืนตอนจบแล้วครับใครได้ดูบ้างฮะเมื่อคืนตอนจบ ได้ดูไหมฮะ สนุกไหมครับสนุกไหมฮะ
เป็นไง
พระเอกหล่อไหมฮะ
หล่อมาก
หล่อมากไหมฮะ
มาก
มากที่สุดไหม
โสด
คือตอบอย่างอื่นไม่ได้เลยถ้าถามขนาดนี้
ไม่ได้ นะคะเพราะว่าหล่อจริงๆวันนี้คุณมายืนแบบว่าเป็นไงอะในทีวีกับตัวจริง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตัวจริงหล่อกว่า
ดีมากคนละ500นะครับฝั่งนี้
<laughs> สุดยอดมากๆเลยนะคะต้องบอกว่าเมื่อคืนก็โอ้โห happy ending กันไปโดยเฉพาะฉากอยู่บนชิงช้าเนาะโอ้
ขอบคุณมากครับ ใช่บนชิงช้า
ย ดิฉันดูแล้วฉันจิกหมอนค่ะบังเอิญว่าคว้าหมอนไม่ทันค่ะไปจิกขาแฟนค่ะตอนนี้แฟนนี่คือเลือดออกอาบอยู่เลยสุดยอดมากไปหาหมอเลยนะคะเอาล่ะก่อนที่จะไปร่วมพูดคุยกันช่วงท้ายนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเดี๋ยวจะมีเพลงมาฝากกันด้วยเดี๋ยวอดใจรอสักครู่หนึ่ง
ขอบคุณครับผม ไปหาหมออยู่แล้วฮะ ครับ ครับผม
เรามีเกมมาให้เล่นดีไหมคะ
ใช่ครับวันนี้คือเราจะแบบ
โอเค
ใครที่ตอบคำถามถูกเรามาใกล้ชิดบนเวทีนี้เลย
ใครอยากบ้าง
เราจะแบบได้ถ่ายรูปกันแบบนี้ด้วยอะไรแบบนี้นะครับผม
สุดยอดมากนะคะโอ้เป็นเกียรติเป็นศรีวันนี้ดิฉันจะไม่อาบน้ำไป3 วัน นะคะดองเค็มไว้เลยนะคะอ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมีนะคะเกมนะคะซึ่งเกมของเราสนุกมากเกมไม่ยากนะคะเกมไม่ยากมาค่ะเดี๋ยวขอแผ่นป้ายนะคะขึ้นมาบนเวทีเลยจ้ะ
ครับ
ขอแผ่นป้ายขึ้นมาบนเวทีเลยจ้ะมาเลย รึบนะคะซึ่งเป็นการใบ้คำที่ง่ายมากเราจะมีปริศนาอยู่นะคะ
ครับ
ด้านหลังนี้นะคะเป็นผลไม้
ครับผม
นะคะและเดี๋ยวให้คุณมิกเนี่ยเป็นคนใบ้ให้สำหรับนะคะนี่เลยพี่น้องชาวภูเก็ตใครตอบได้ยกมือเจ้าหน้าที่นะคะจะเรียนเชิญขึ้นมาบนเวที
ครับ
เราได้ถ่ายรูปพร้อมกับแจกนะคะ gift voucher มูลค่า 15,000 บาทไปทำทรีทเมนต์ฟรีที่เดอะชาลิสด้วย
แค่ตอบถูกก็ได้ 15,000 บาทนะฮะ
ใช่แล้ว
นี่จะบอกว่าง่ายมากเลยนะครับผมเตรียมตัวนะฮะเตรียมตัวได้เลย
เป็นไงง่ายไหม ใช่แล้วนะคะซึ่งอย่ารูปเนี่ยอย่ามองข้างหลังนะคะเพราะว่าคนละรูปกันคนละรูปกันข้างหน้ากับข้างหลังคนละรูปกันเนาะนี่
คนละรูปกันนะฮะคนละรูปกันนะฮะ อย่าเปิดให้เขาดูสิฮะ
แต่ละเดี๋ยวเราเปลี่ยนแผ่นใหม่นะคะโอเค เดี๋ยวให้ดูเลือกเนาะ
ได้ครับได้ครับ แล้วส่งให้ผมนะฮะ
อันนี้ค่ะ
เริ่มเลยไหมครับ
อันนี้ค่ะ
เริ่มเลยนะฮะ
ค่ะ
รูปแรกนะครับผมโอ้เนี่ยมีคนแอบดูผมข้างหลัง
ด้านข้างห้ามส่องค่ะนะโอ้โหอีกนิดนึงจะตกเวทีแล้วค่ะคุณพี่คะอีกนิดนึงตรงนี้โอเค
ผมต้อง รูปนี้นะครับเป็นผลไม้โอ้ง่ายมากเลยอ่ะ
ไงคะ
เอาถ้ามาดูยากๆหน่อย สีถ้ามันสุกแล้วเนี่ยสีจะออกเหลืองๆใครรู้แล้วยกมือตอบเลยนะฮะ
สุกแล้วสีเหลือง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ่ะ อ่ะอ่ะ
เจ้าหน้าที่ช่วยฟังด้วยนะคะใครตอบถูกใครตอบถูกบ้าง
ถ้ามันสุกแล้วออกเหลืองๆเขาเอาไว้ไป
เดี๋ยวก่อน
เอายัง
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
เฉลยเพิ่มไหมเพิ่มไหม
ก็คือสุกแล้วสีเหลืองคำใบ้ต่อไปคือ
เอาไว้ไปทำส้มตำอะฮะ
เอาไว้ไปทำส้มตำ ตายแล้ว
เอามือลงก่อนเอามือลงก่อนเอามือลงก่อน
เยอะมาก
เดี๋ยวผมจะนับ1 2 3แล้วยกมือ
ได้ค่ะ
พร้อมนะฮะฟังนะครับ1 2เมื่อกี้นี้ที่ผมบอกว่า
โอ้ ยังไม่สามแหมนี่ก็มุกเยอะ
เอาไปทำส้มตำได้ด้วยนะฮะ
เออ
1 2ใครตอบถูกแล้วเนี่ยจะขึ้นมายืนบนนี้กับผม
แน่ ค่ะ ลุ้นมากว่าเลขสามเมื่อไหร่นะคะชอบ
<laughs> ชอบ 1 2 3ครับ
ค่ะค่ะค่ะ อ้าว
น้องเสื้อเขียวน้องเสื้อเขียวยกมือนี่เราแล้วแหละเรา
คนไหนฮะ เจ้าหน้าที่เชิญเลยนะคะ
เมื่อกี้
สตาฟฝากเชิญมาเลยน้องบอก
คำตอบคืออะไรครับ
น้องจะเป็นลม
คำตอบ มะละกอถูกต้องครับผมมะละกอมา
มาแล้วก็ถูกต้องมาเล ยแจก gift voucher ให้เลยนะคะ
นี่ ผมบอกแล้วว่าง่ายมาก gift voucher ของเราก็คือมะละกอนะฮะ
ให้มะละกอไปกินนะคะมูลค่า 15,000 ไม่ใช่
ไม่ใช่
สวยงามค่ะอ่ะยังไม่หมดเรามีคำใบ้อยู่ประมาณ80 กว่าคำนะคะโหเยอะไปเยอะไปเยอะไป นะคะ
ขอบคุณนะครับเรียบร้อยนะฮะขอบคุณนะครับเชิญครับ
อันนี้แค่เซิร์ฟง่ายเนาะ ง่ายเนาะอ่ะต่อนะคะต่อ
อ่ะ เรามีเยอะมากนะฮะ อันนี้ครับเป็นลูกกลมๆแล้วยกมืออะไรครับ
อุ้ ยมีเยอะนะ
ตอบเลยครับอะไรครับ
เดี๋ยวตอบได้เลยเหรอคำใบ้นี่กว้างมากคุณตอบได้เหรอคนไหนคะอยากตอบ
เมื่อกี้ คนที่ยกมือเมื่อกี้นี้
คนไหนคะ
อะไรครับอะไรครับ
คุณมิกชี้เลยค่ะ
แตงโมถูกต้องครับผม
เฮ้ย
นี่คือบอกเป็นลูกกลมๆก็รู้เลยเหรอ
เขามียานทิพย์ค่ะคุณมิกเชิญเลยนะคะด้านบนเลย
ไม่ธรรมดานะฮะ
อ่ะรับไปเลย gift voucher มูลค่า
ขอบคุณนะครับ
15,000 บาท เป็นทรีทเมนต์นะคะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูดูแลผิวหน้ากันกับ TheCharis ค่ะอยู่บริเวณชั้น 4 นะคะตรงนี้มอบให้ไปเลยได้สิทธิพิเศษเซลฟี่ด้วยนะ นี่ไม่ธรรมดา แน่ นิดหนึ่ง
ขอบคุณมากนะครับเชิญลงได้เลยนะฮะ